ครับผมมาสเตอร์ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการทดสอบโค้ดบนตัว iPhone กัน แต่ก่อนอื่นคุณต้องทำการสร้าง cert ในเครื่องก่อน มั่นใจครับ make sure ว่า Hello World ของคุณเนี่ยมันทำงานได้จริงไม่ทำการทดสอบบน Android ก่อน run เรียบร้อยโอเค run ได้เรียบร้อยหยุดไปต่อไปครับ ทีนี้แหละเราจะทำการทดสอบบนตัว iPhone สิ่งแรกครับ ให้คุณมาที่ Terminal ครับนะครับพิมพ์คำสั่งครับ ชื่อว่า flutter build iOS ก่อนอย่าเพิ่งนะครับ flutter build iOS แบบนี้ครับ enter นั่งคอยแป๊บหนึ่งครับปั๊บมันจะขึ้น error แบบนี้นะครับมันบอกว่าตัวนี้มี cert ขั้นตอนต่อไปครับ การสร้าง cert ให้คุณไปที่ developer.apple.com นะครับคุณทำการล็อกอินเข้าไปเป็นนักในส่วนของนักพัฒนาให้เรียบร้อยนะครับจ่ายเงินจ่ายทองให้เรียบร้อย ถ้าคุณจ่ายเงิน100ดอลลาร์เนี่ยคุณจะมีตัว cert แบบนี้ กด cert เข้าไปครับ ตรง cert ทำการสร้าง cert ก่อนครับ โดยการนะครับกดบวกนะครับ สร้าง cert แบบนักพัฒนา Apple Developer เรียบร้อยแล้วนะครับ มันต้องการไฟล์ครับที่เป็นตัวให้คุณไปที่ Spotlight นะครับ ให้คุณทำการ search หาคำว่า Keychain Access ไปที่ Keychain Access ครับ ส่วนของ Login ส่วนของ My Cert ขั้นตอนต่อไปครับ ทีนี้ให้คุณไปที่นะครับ Keychain ครับ Access มองหาคำว่านะครับ Certificate Assistant เลือก Require Certificate from นะครับ Certificate Authority นะครับ ใส่อีเมลของคุณเข้าไป แล้วก็ทำการเลือกสร้างนะครับตัวCert Information อยู่ในเครื่องของคุณครับ โดยการ Save to disk มันต้องการเก็บไว้ที่หน้า desktop ง่ายดีจะได้หาเจอ สร้างได้ลบได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พอสร้างเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้ไฟล์นี้อยู่บน desktop แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปเนคไทแบบนี้ง่ายๆนะครับขั้นตอนต่อไปครับ ทีนี้คุณก็กลับไปที่ตัวdeveloper.android.com ครับ ตรง cert ให้ทำการนะครับดาวน์โหลดทำการใส่ แล้วดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงมาโหลดมาเสร็จเอามาใส่อยู่ใน Keychain Access ทีนี้เครื่อง Mac ของคุณจะสามารถที่จะทำการนะครับ มี cert ละง่ายๆแค่นี้ครับทีแรกคือในการที่คุณจะทำการทดสอบโค้ด คุณจะต้องทำการสร้าง cert ก่อน เอา cert มาผูกกับ Mac ของคุณก่อนแบบนี้ครับ